สวัสดีจ้ายามค่ำคืน ถึงที่พักแล้วค่ะ ให้มารับชม
阿公吹了没有？
พร้อมๆกันกับที่พักนะคะที่พักของ
要去游泳了啦！
ตากับยาย เพิ่งมาถึงค่ะ ลูกสาวพาไปกินข้าวก่อนเนาะ
耶耶
พาไปกินข้าวเสร็จแล้วก็เลยพามาที่พักโรงแรม อะยังกว้างอะยังใหญ่
三，不三，不三三三三，
ให้ดูนะคะบรรยากาศที่พัก
三三三，二三三三。
หลานสาว สวัสดีค่ะแล้วลูก สวัสดีค่ะ ให้หลานสาวคนโตนอนด้วยคนเล็กให้ไปนอนกับป๊าป๊ามาม่าเขาที่บ้านย่าค่ะ
快点！
ตากับยายมานอนที่โรงแรมค่ะ เพราะว่า
一起吹呀，一起吹的。
บ้านย่าเขาไม่มีห้องว่างเนาะ ก็เลย ลูกสาวมา
哎，空气在哪里？
เช่าโรงแรมให้อยู่นะคะ คืนหนึ่งค่ะ
空气。
แล้วพรุ่งนี้ก็กลับ แต่ว่าพรุ่งนี้ก่อนกลับก็จะแวะเที่ยว ตากำลังเป่าห่วงยางให้หลาน เพราะมันมี กว้างมากเลยค่ะ กว้างกว่าบ้านยายอีก <laughs> ว่ายายอยู่บ้านคอนโดเนาะ โรงแรมนี่กว้างกว่าบ้านยายอีก หนูไปทำอย่างนั้นทำไมล่ะลูก สวัสดีค่ะสวยๆสิ
阿离开，我离开。
เดี๋ยวพาชม
今天有有游泳呢。
ค่ะ อันนี้เป็นกระจกนะคะ เป็นห้องกระจก เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะคะ อันนี้ก็เป็นม่าน ม่านปิด ถ้าเปิดก็ เห็นด้านนู้นได้นะจ๊ะ
妈妈要怎么吹啊？一起吹吗？
อืม นี่นี่นี่เป็นประตูทางเข้ามานะคะ เป็นห้องแบบส่วนตัวเนี่ยค่ะ เป็นส่วนตัวเลย พาเข้าไปนะคะ แบบพักผ่อนหย่อนใจนะคะ <laughs> อันนี้โรงแรมส่วนตัว ข้างบนก็เป็นโล่งโจ้งนะ ถ้าฝนตกมาตรงนี้ก็เปียกอยู่นะ มองเห็นท้องฟ้า บรรยากาศดีมากค่ะ มีสระว่ายน้ำนะ แต่ยายว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ ไม่มีชุดว่ายน้ำมาหรอก ดึงลูกดึง ดึงเข้ามา มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ส่วนตัวนะคะ เป็นแบบส่วนตัว เดี๋ยวค่อยเล่นลูก เดี๋ยวให้ตาเป่านั่นเดี๋ยวค่อยเล่นกับตา ไป ต้องอาบน้ำล้างตัวก่อนแล้วค่อยลงไปเล่น เดี๋ยวพาไปชม
那你还有？
อันนี้ห้องน้ำนะคะ อันนี้อ่างแช่น้ำ อ่างแช่น้ำสปา อุ้ยหรูหราอยู่ค่ะพี่น้องเลย นี่ค่ะ มีทุกอย่างครบอยู่ตรงนี้นะคะ สบู่ยาสีฟันอะไรของเขามี เขามีให้หมดนะคะ ถึงที่พักแล้วเด้อทุกคน ห้องกว้างมากค่ะอันนี้เป็นห้อง
阿妈，这也有洗手间跟马桶呢。
อ่า อันนี้ห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำ
阿妈，那是什么？可是那是什么啊？
ช่วยฟงจี
吹风。
อ่าได้เป่าผม อันนี้ห้องน้ำนะคะ อันนี้ห้องน้ำเนาะ ก็ เข้าห้องน้ำห้องอะไรก็เดินออกมาเข้าตรงนี้นะคะ เป็นสระว่ายน้ำ นวดสปาน้ำร้อนส่วนตัวนะคะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำเขาทำแบบนี้นะคะ ก็ นี่ก็ปิดเป็นกระจกหมดนะคะ ทั้งหมดเป็นกระจก เป็นกระจก เป็นแบบส่วนตัว เปิดกระจกเดินแก้ผ้าทงทงได้ คือมาแบบนี้มาแบบสองคนผัวเมียหรือว่ามากับกิ๊ก <laughs> มาแบบส่วนตัวนัดกิ๊กมา <laughs> นะเดินทางไปห้องนอนนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคนที่พัก
阿妈，没有，
พักคืนเดียวค่ะ
你没有一起吹。
มันรั่วหรือเปล่า มันเป่าไม่ได้ มันรั่วมั้ง
มันบอกไม่เข้า
พักคืนเดียวนะคะ เดี๋ยวก็กลับ
吹，
พรุ่งนี้แล้วก็กลับนะคะพักคืนเดียว
是爸爸吹的吧？
พักคืนเดียว
ของอยู่นี่หรือของเอามาจากบ้าน
คืนละ
这个有吹气。
ก็ตอนนั้น มันอยู่ในรถไง เออ ก็ตอนที่แม่เขาพาไปเล่นเขินติงอะนะ ซื้อให้
ก็ไม่รู้เขาเป่ายังไง
后面也有那个佩佩猪，佩
เป่าไม่
佩
เออ
ได้หรอ
猪猪猪，佩宝屁，
เราก็จะนอนที่นี่กันสามคน
小一个啊，哎
ตายายแล้วก็หลานนะคะ
哎小
มีอาหารเช้าให้หนึ่งมื้อ
一啊啊。
หรูหราหมาเห่าอยู่นะคะ สำหรับชีวิตบ้านนอกของตากับยาย คืนละ เกือบห้าพันเนาะ สี่พัน
สี่พันทอนหนึ่งร้อยมั้ง ทอนหนึ่งร้อย
สี่พันเก้าห้าพันทอนหนึ่งร้อย
เหรอ
ห้าพันทอนหนึ่งร้อยนะคะ คืนหนึ่ง หรูหรา หรูหราอยู่นะคะ สำหรับเรา บายบายจ้า ยายได้ไปเที่ยว ลูกเขาพาได้ไปแวะ เขต เออเขาเรียกอะไรนะ มันอยู่ที่อะไร
Hello，
ในเขตเถาหยวนเหมือนกันน่ะเนาะเป็นพิพิธภัณฑ์สวนน้ำใช่ไหมพี่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนาะ
我是松丁，是我是松叶啊。
น่าจะใช่
พิพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ยายก็ได้อัดวิดีโอไว้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ลงนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาลงก็ถ่ายถ่ายอัดวิดีโออาจจะ สั่นคลอนหรือมีภาพแบบไม่ ไม่ค่อยชัดบ้างนะนะ คนแก่ถ่ายนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นแบบว่าตากล้องฝีมือเนาะ ถ่ายมันก็อาจจะยึกยึกยักยักหน่อยไม่ได้เอาขากล้องมาด้วย เอ๊ะอย่าไปจับอันนั้นที่เขี่ยบุหรี่เขาลูก เดี๋ยวก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตรายงานใหม่ แต่ว่าคลิปที่ว่าไป เที่ยว พิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำนั่นก็จะลงทีหลังนะจ๊ะ เพราะว่าต้องเอาวิดีโอมาตัดต่อใส่กันก่อนนะจ๊ะ เพราะถ่ายไว้อย่างละนิดละหน่อย ขยักขย่อนอย่างละหนึ่งนาที อย่างละครึ่งนาที อย่างละสองนาที อย่างเงี้ยจะต้องเอามาแปะใส่กัน กว่าจะแปะวิดีโอใส่กันได้ก็นานจ้า เพราะว่าทำไม่เป็นต้องค่อยๆทำค่อยๆทำหาเอา อันนี้ก็ อัดวิดีโอยาวหน่อยออกมาถึงที่พักนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจะมารายงานตัวใหม่นะคะ ทำไมลูก bye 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 กันสิ bye bye
拜拜。